เรื่องแรกนี่เด้อครับ เกิดตอนที่หมู่บ้านโคกกระสือ โดนผีกระสืออาละวาดหนัก กลางคืนมานี่ลอยว่อนเลย ชาวบ้านย้านจนบ่กล้าออกจากบ้าน ร้อนถึงปู่บุญหมอธรรมสายเทคต้องออกโรง แต่ปู่บุญแกบ่ได้เตรียมข้าวสารเสกหรือมีดหมอดอกครับ แกไปเอาโดรน แม่นแล้ว โดรนเกษตรอันเบิกใหญ่ที่ลูกชายแกซื้อมาไว้พ่นยานั่นละ ปู่บุญแกเอาโดรนมาอัปเกรดครับ แกไปเอากระจกแปดทิศมาติดไว้ข้างหน้า เอาสร้อยลูกประคำมาพันรอบใบพัด แถมยังเอากระเทียมกับใบหนาดที่เขาว่าผีย้านมาแขวนตุ้งติ้งอีก <laughs> แกตั้งชื่อมันว่าโดรนพิฆาตกระสือรุ่น V1 พอตกกลางคืน ผีกระสือเจ๊แสงจันทร์แกก็ออกมาลอยหากินไก่คือเก่า ปู่บุญแกก็ยกมือถือขึ้นมาเลยครับ บังคับโดรนไล่กวด โอ้โห พี่น้องเอ้ย กลายเป็นหนังสงครามอวกาศกลางทุ่งนาเลยครับ <laughs> โดรนของปู่บุญไล่จี้ตูดผีกระสือ ผีกระสือก็ลอยหนี ซ้ายทีขวาที มุดใต้ต้นไม้ โดรนก็ไล่ตาม เสียงใบพัดดังฟิวฟิว เสียงกระสือร้องกรี๊ดกรี๊ด ปู่บุญแกก็บังคับไป ตะโกนไป ยอมแพ้ซะเถอะเจ๊แสงจันทร์ โดรนข้ามันติด GPS ผีนะเว้ย หนีบ่พ้นดอก <laughs> บางทีปู่บุญแกก็เปิดไฟสปอตไลท์จ้าจ้าจากโดรน ส่องหน้าผีกระสือจนตาพร่า บินไปชนกองฟาง สุดท้ายเจ๊แสงจันทร์แกทนความไฮเทคของปู่บุญบ่ไหวครับ แกเหนื่อยลอยหอบแฮกๆ เลยต้องยอมเจรจา พอแล้วปู่ พอแล้ว ข่อยยอม ต่อไปนี่ข่อยสิบ่มากินไก่แถวนี้อีกแล้ว ข่อยสิไปหากินแถวตำบลอื่นแทน <laughs> ปู่บุญแกก็เลยยอมเอาโดรนลงจอด ตั้งแต่มื้อนั้นมา หมู่บ้านโคกกระสือก็สงบสุข แต่บางคืนก็ยังมีคนเห็นโดรนของปู่บุญบินตรวจการรอบหมู่บ้านอยู่ <laughs> นิทาน เอ้ย เรื่องจริงเรื่องนี้ก็สอนให้ฮู้ว่า บางทีการปราบผีมันก็ต้องรู้จักประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเนาะครับ ผีสมัยเก่าก็ต้องมาแพ้กับโดรนสมัยใหม่นี่ละ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง สุดยอดบ่ครับปู่บุญ <laughs> ถ้าอยากฟังเรื่องราวสุดล้ำที่หมอธรรมเขาต้องไฮเทคกว่าผีอีก ก็อย่าลืมเด็ดขาดไปกดติดตามช่อง Tale Online ครับผม เพิ่นมีเรื่องให้หัวเราะจนผียังต้องขอชาร์จแบต ไปเบิ่งกันเด้อ Tale Online ช่องนี้ผีตามบ่ทัน